พี่เซียนเอกครับช่วยแนะนำสายพันธุ์ไรแดงให้ผมหน่อยครับเราควรนำไรแดงสายพันธุ์ไหนมาเลี้ยงดีครับสำหรับพี่เซียนเอกนะครับถ้าจะให้แนะนำเอาแบบส่วนตัวของพี่เซียนเอกเลยนะครับแนะนำให้เลือกสายพันธุ์ไรแดงที่คนนิยมเลี้ยงกันเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะมันจะทำให้เราต่อยอดได้ต่อยอดในที่นี้ก็คือหนึ่งนะครับเมื่อเราเลี้ยงไรแดงนะครับจนเอาไรแดงมาเลี้ยงปลาอนุบาลปลาในฟาร์มนะครับแล้วเหลือเราสามารถขายไรแดงนะต่อให้คนเลี้ยงปลาอื่นๆอีกนะครับเขาก็เมื่อเรารู้ว่าเป็นสายพันธุ์ที่คนนิยมเลี้ยงกันเขาก็มักจะซื้อไปให้ปลากินกันนะครับแล้วก็สองนะครับเราสามารถขายสายพันธุ์นะขายสายพันธุ์นี้ก็คือขายไข่ไรแดงนะขายไข่ไรแดงสายพันธุ์ที่เขานิยมเลี้ยงกันได้อีกด้วยนะครับนะและสายพันธุ์ที่พี่เซนเอกแนะนำก็คือสายพันธุ์ไรแดงมาโคนะครับนี่เลยไรแดงมาโคพี่เซนเอกซื้อมาเป็นแคปซูลแบบนี้นะครับพี่เซนเอกซื้อมาถ้าใครย้อนไปดูคลิปเก่าๆพี่เซนเอกเนี่ยพี่เซนเอกซื้อมาทั้งหมดสามแคปซูลแล้วใช้ไปเพียงแค่หนึ่งแคปซูลในการฟักนะครับแล้วทุกวันนี้พี่เซนเอก มีไรแดงใช้ในฟาร์มนะครับต้องบอกว่ามีไรแดงใช้ในฟาร์มเลี้ยงปลา อนุบาลลูกปลาแล้วเลี้ยงปลาใหญ่แล้วเหลือจนพี่เซนเอกสามารถขายไรแดงนะครับต่อให้ฟาร์มอื่นๆอีกได้ด้วยนะครับแล้วไม่พอพี่เซนเอกก็ยังเก็บไข่นะเก็บไข่ไรแดงสะสมเอาไว้ถ้ามันมีมากพอพี่เซนเอกก็ยังสามารถขายไข่ไรแดงได้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสายพันธุ์ไรแดงที่พี่เซนเอกแนะนำก็คือไรแดงมาโคนะครับนะไรแดงมาโคถ้าเพื่อนๆน้องจะซื้อนะครับพี่เซนเอกไม่แนะนำให้ซื้อเป็นตัวตัวมาเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาเอาไรแดงไปผสมแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นยังไงมามันเป็นไรแดงมาโคแท้ไหมเพราะถ้ามันเป็นไรแดงมาโคไม่แท้เวลาที่เรา ขายต่อลูกค้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเครดิตได้เพราะฉะนั้น การเลือกซื้อไรแดงพี่เสน่ห์แนะนำให้ซื้อเป็นแคปซูลแบบนี้ครับนะจากร้านที่เชื่อถือได้นะครับนะเมื่อได้มาเราจะได้เห็นอัตราการฟักตัวด้วยว่าไรแดงสายพันธุ์ที่เราเอาเข้ามาเนี่ยนะครับหนึ่งแคปซูลเนี่ยอัตราการฟักเป็นอย่างไรอย่างที่พี่เสน่ห์เลือกใช้ร้านนี้เพราะว่าอัตราการฟักตัวนะครับดีมากๆเลยนะนี่ถ้าใครสนใจนะเนี่ยพี่เสน่ห์ซื้อมาสามใช้ไปแค่หนึ่งแคปซูลยังเหลือนะครับแล้วทุกวันนี้มีไรแดงเหลือเลี้ยงลูกปลาขายได้ด้วยนะครับขายไรแดงได้ด้วยพร้อมกับมีไข่เก็บสะสมไว้เพื่อรอขายได้อีกด้วยนะครับใครสนใจนะไข่ไรแดงมาโคแบบนี้นะครับพี่เสน่ห์ปักตะกร้าไว้ให้ซ้ายมือด้านล่างนะครับ